น้ำพระทัยหยาดเย็นชโลมล่า พระราชปณิธานแกร่งกล้านิรัติสัย คุ้มอาณาประชาราษฎร์ปราดเพศภัย พระเกียรติคุณกำจรไกลก้องธรณิน ปวงข้าขอพรบวรไพศาล ศิรกรานขัตติยะผู้ทรงศีล ร่มโพแก้วฉัตรไทยไทยภูมิน ขอพระองค์จักรินทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษรานีหงสาคำสงวนพฤกษ์ ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค 5 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ